สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้เราพามาชม VIOS เห็นไหมคะ คันนี้นะคะเลือกตัวถาดทรง RR05 สีบรอนซ์เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า ที่จะให้ดูด้านหน้าตั้งแต่แรกเหตุผลคือว่าเห็นไหมคะ ตัวคานขวาง พอดีกับตัวรถเลยติดออกมาแล้วสวยสดงดงามมาก ไม่ได้ยื่นออกมานอกตัวรถจนน่าเกลียดเห็นไหมคะ นี่ แล้วตัวถาดทรง RR05 เนี่ยหนาและแข็งแรงมาก เป็นอลูมิเนียมรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็มีมุมอยู่พลาสติกแค่4มุมแค่นี้เอง อลูมิเนียมหนาแข็งแรงมากค่ะ คันนี้เลือกคานขวางทรง RB01 สีบรอนซ์นะคะ เห็นไหมคะ หนาและแข็งแรงมากให้ดูเลยให้ดูใกล้ๆเลยหรือเราจะทดสอบความแข็งแรงให้ดูโดยการที่จะให้คนมาโยกนะคะ แล้วก็คานหนาขาตรงรุ่นอีกเช่นเคยนะคะ ถ้ามาติดกับ SCR นะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามมากเปิดประตูให้ชมเลยเห็นไหมคะ มีอุปกรณ์ยางรองทุกจุดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีชิ้นส่วนไหนสัมผัสตัวรถโดยตรงนะคะ ติดตั้งเองถอดออกเองง่ายสะดวกสบายหนาแข็งแรงแน่นอน รับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เห็นไหมคะ คันนี้ติดตั้งด้วยขนาดความกว้าง 1 เมตร ความยาว 1 เมตร 20 cm นะคะ สวยงามมาก สวยจริงๆ สวยสดงดงามมากเลยค่ะ อะไรที่มันตรงรุ่นนะคะ มันติดออกมายังไงมันก็สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ แข็งแรงตรงรุ่นไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวจะทดสอบความแข็งแรงให้ชมกันนะคะ ให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบ ดูใกล้ได้เลยงานของเราแนบเนียนสวยสดงดงาม เราใช้อลูมิเนียมนำเข้าแท้ 100% นะคะ เป็นเกรดวิลเลจนำเข้านะคะ หนาแข็งแรงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วตัวน็อตที่เราใช้ในการประกอบชิ้นงานนี่ก็จะเป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ หนาแข็งแรงมากเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงให้ชมกันเนี่ยลองทดสอบความแข็งแรงให้ลูกค้าดูหน่อย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวโยกให้ดูเลย โยกให้ดูเลยนี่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 แรงแรงอีกแรงอีก <laughs> หนาแข็งแรงค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ อยากได้งานหนางานแข็งแรงแบบนี้ติดต่อเรามาได้เลย SCR ราชาแร็คหลังคายินดีดูแลยินดีบริการทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ